เหรอคะ หืม นู่นน่ะข้าวเป็นชามเลยนู่น ไปดู ไหนไปดู ไปดูหลานหน่อยสิ ไปดูหลานหน่อยสิ โอ้ย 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 เบียดขี้เกียจใหญ่เลยหรือ อ่ะ เบียดขี้เกียจใหญ่เลยหรือ หือ หือ เหรอ เหรอ ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงหรือเปล่า โอ้ มีใครเขามาทำไอ้นี่ให้เนี่ย นี่ นี่ โอ้ หลังคายายคนทำ ข้างๆ นี่ใครเป็นคนทำอะ หือ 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 หือ
ลูกมีกี่ตัว
สาม นี่อ้วนตุ๊กปุ๊กเลย
จับลูกมันเดี๋ยวมันย้าย
ฮะ
เดี๋ยวจะย้าย
โอ้ มันไม่ย้ายหรอก หนูจับทุกวันเลย มันไม่ห่วงหรอก ฮะ เหรอ อาฮะ หนูตื่นหรือว่าหนูหลับเนี่ย สวยจ้า สวย สวย อ่ะ สวย เขาบอกว่าจับลูกแล้ว เดี๋ยวหนูจะย้ายลูกเหรอ ฮะ ฮะ หนูจะย้ายลูกหนีไง ไปแล้วนะ พรุ่งนี้มาใหม่